เกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายครั้ง ทำให้สองเขตในเมืองสั่นสะเทือนกลางดึก การระเบิดเกิดขึ้นก่อนเที่ยงคืนวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา แถวรอยต่อของเขตพื้นที่และทงโจว มีรายงานว่าชาวบ้านพื้นที่ได้ยินเสียงระเบิด แล้วก็มีรถดับเพลิงกว่าร้อยคันเข้าไปในที่เกิดเหตุ บางคนได้เขียนว่าเขาเห็นเฮลิคอปเตอร์บินอยู่ใกล้ๆด้วย ต่อมาโพสต์ที่เกี่ยวข้องเกือบทั้งหมดบนสื่อออนไลน์จีนได้ถูกทางการลบทิ้ง วันรุ่งขึ้น 12 ชั่วโมงถัดมาหลังเหตุระเบิดเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้กล่าวว่าเป็นอุบัติเหตุจากถังแก๊สที่เก็บไว้ในโกดัง ซึ่งพวกเขาได้ย้ำว่าไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหว ทำให้เกิดการคาดเดาต่างๆนานาในโลกออนไลน์ ซึ่งวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะเป็นวันชาติจีน